สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ แม่ มีบอนสีสวยๆเลย วันนี้สวยมากเลย คัดมาได้ยี่สิบห้าต้นเนาะ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะ ถ้าใครสนใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า วันนี้บอนสีของเราในราคา เจ็ดสิบ บาทเนาะ เจ็ดสิบ บาท สามต้น สองร้อย แล้วสวยเกินราคาจริงๆเนาะ ทางบ้านของเราก็ยังมีใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ ยังใครถ้าใครสนใจก็สั่งกันได้เนาะ มาเจอกับบอนสีต้นที่หนึ่งกันได้เลยจ้า พบกับต้นที่หนึ่งเลยจ้า สวยๆเลย สองต้นเนาะ สองต้นในหนึ่งกระถาง สวยมากเลย สวยจริงๆ บอนนี่เขาเป็นบอนมีชื่อนะ แต่แม่จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไร ใครรู้ว่าเขาชื่ออะไรก็ ทักเข้ามาบอกกับแม่คนมือบอนด้วยเนาะ ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ ต้นที่สองจ้า ไม่แพ้กันเลยเนาะ ต้นที่สอง สวยๆเลย ต้นอันนี้กระถางนี้จะมีสองต้นเหมือนกันเนาะ สวยมากเลยเป็นทรงพุ่มแล้วดูลายของเขา สวยจริงๆ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สามจ้า อันนี้เขาชื่อนางรากสดเนาะ มีสองต้นเนาะ ในหนึ่งกระถางเนี่ยมีสองต้นเลย นางรากสดจ้า เจ็ดสิบบาทเนาะ ป้ายฮาร์ปอย่างนี้เลยเนาะ ป้ายทุกใบ สวยมากเลย ต้นที่สี่จ้า อันนี้ก็นางรากสดเนาะ เจ็ดสิบบาทจ้า อันนี้มีต้นเดียวเนาะ ใครไวใครก็ได้สองต้นไปเนาะ สวยๆเลย เราไม่แยกออกเนาะ ปลูกมายังไงก็ให้แบบนั้นเลย ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ต้นที่สี่จ้า ต้นที่ห้า ดูความ ด่างความป้ายของเขาเนาะ ดูชัดๆเลย สวยมากเลยบอนต้นนี้ ลายเขาเหมือนเงินแสนนะเหมือนเงินแสนแต่เขาป้ายหรือจะเป็นเงินแสนป้ายแม่ก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่เขาสวยมากเลย สวยจริงๆต้นนี้ เจ็ดสิบบาทเนาะสามต้นสองร้อยเลยจ้า ต้นที่หกจ้า ดูความสวยของเขาเนาะ ดำ ป้ายแดงไม่รู้ว่าแดงป้ายดำเลยไม่รู้เลย แต่เขาสวยจริงๆเขาป้ายเขาด่างเนาะแล้วอีกต้นหนึ่งมีสองต้นเนาะนี่ป้ายชมพูเนาะ สวยมากเลยมีสองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ สวยจริงๆคู่นี้โหดโหดมากหน้าโหด สาย dark เนาะต้องเข้าแล้วสาย dark สวยจริงๆจ้าเจ็ดสิบบาทเนาะต้นที่หกจ้า ต้นที่เจ็ดจ้า ไม่ยอมแพ้นะต้นนี้ก็ไม่ยอมแพ้ต้นที่หกเลย แดงเข้มเลยอย่างสวยต้นที่เจ็ดเนาะ สวยมากเลย แม่คนมือบอนคัดมาเป็นพิเศษเลย สวยๆเด่นๆชัดๆกันมาเลย ต้นที่แปดจ้าดูดูความสวยความเข้มของเขา เข้มแล้วสวยแล้วดูใบล่าสุดเนาะนี่ดูดูดูใบล่าสุด โอ้ตากล้องเน้นให้นิดนึงสวยมากเลยทั้งด่างทั้งป้าย สวยจริงๆ สวยเกินราคาเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้น ต้นที่เก้า ไม่ยอมแพ้ ความสวยของเขา เด่นชัดมากเลย มีเม็ดจุดสีแดงเนาะแดงเลือดนก แล้วก็มีชมพูมีป้ายเขาสวยจริงๆเลยใครเนาะช่างสร้างสรรค์เนาะสวยจริงๆต้นที่เก้าเนาะ ต้นที่สิบ อันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านเนาะต้นนี้ ขุดมาได้ต้นหนึ่งเจ้าของหวง เศรษฐีพันล้านดูความด่างของเขาเนาะ ใบล่าสุดขาวสวยมากเลย ต้นที่สิบเนาะ ต้นที่สิบเอ็ดโอ้โหปลาคาร์ฟมาแล้วจ้าปลาคาร์ฟ ดูสวยขนาดไหนเนาะ อยากให้อยากให้เห็นใบที่ว่ากำลังจะกลางเนาะโอ้โห นี่ สวยจริงๆนี่ดู หลอดที่เพิ่งจะกลางเนาะ สวยมากเลยนี่ โชว์โชว์ปิดก่อนปิดก่อน สวยมากเลยต้นที่ สิบเอ็ดเนาะ สวยจริงๆด่างทุกใบเลย ต้นที่สิบสอง นี่สายแดงสายโหด แดงตั้งแต่ก้าน ยันใบ แล้วก็ทุกใบ โอ้สายแดงต้องเข้าเลยเนาะถ้าใครชอบแบบแดงๆ ดูต้นที่สิบสาม ดูเขาสวยมากเลย เปิดใบใหม่มา ด่างมาเลย สวยจริงๆเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ สวยจริงๆต้นนี้ สองต้นเนาะในหนึ่งกระถาง กระถางนี้มีสองต้นจ้า สวยๆเลย ต้นที่สิบสี่โอ้ใครพลาดต้นนี้จะเสียใจ ต้นนี้สวยมาก ใหญ่แล้วสวยดูใบเขา สวยจริงๆต้นที่สิบสี่เนาะ โอ้โหน้ำเลยหยดใส่ แล้วหลอดใหม่นี่เปิดด่างมาแล้วอะยังไม่ทันได้ขี้ออกหมดเลยเห็นความด่างของเขาแล้วอะ สวยมากเลยต้นที่สิบสี่เนาะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้า ต้นที่สิบห้า นี่ ดูความสวยของเขาเนาะ ทั้งด่างทั้งป้ายเลย ต้นที่สิบห้าเนาะ เจ็ดสิบบาท สามต้นสองร้อยนะจ๊ะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทเนาะ ถ้า ในระบบโอน ถ้าเก็บปลายทางก็หนึ่งร้อยบาทจ้า ต้นที่สิบหกนางรักสดนะจ๊ะ สวยๆเลย ป้ายทุกใบเนาะ ไม่มีใบไหนไม่ป้ายเลย ต้นที่สิบหกนะจ๊ะ เจ็ดสิบบาทจ้า ต้นที่สิบเจ็ดเอาใจสายหวานหน่อยเนาะ หวานก็ไม่หวานจริงหรอก มีสายโหดแซมอยู่ด้วย สวยมากเลยมีสองต้นเนาะสองต้นในหนึ่งกระถางจ้า ไปเลี้ยงฟอร์มกอสวยมากเลย ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายโหดสายเปิดเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สายหวานอันนี้สายหวานจริง ชมพูขาวเลยอ่ะ สวยมากเลยใบใหม่เปิดชมพูมาแล้วเนาะ เป็นบอนทรงสูงเนาะทรงพุ่มสูง มีเบบีแล้วเนาะสวยๆเลย ดูความหวานเขาเย็นตา ตัดกับความโหดต้นเมื่อกี้เนาะ สวยมากเลย ต้นที่สิบเก้าจ้า อันนี้เขาจะเหมือนกับเก้าทับเนาะ สงสัยจะเป็นลูกเก้าทับต้นนี้ มีสองต้น สองสามต้นหนุนในหนึ่งกระถางอ่ะ สวยมากเลย แล้วดูใบล่าสุดเขา ใบล่าสุดเขายังสวยเลย เริ่มกัดสีมาแล้ว เหมือนเก้าทับเนี่ยเดี๋ยวดูใบเขานี้เนาะ สวยมากเลย ต้นที่ยี่สิบ ไม่มีคำจะบรรยายถึงความสวยเนาะ ต้นที่ยี่สิบ สวยมากเลยอ่ะมีสองต้นเนาะในหนึ่งกระถางแล้วดูใบล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวตากล้องเน้นให้นิดนึงตากล้องเน้นความสวยหน่อยโชว์ความสวยนิดนึง สวยมาก โหเห็นแล้วใจละลายต้นนี้ ต้นยี่สิบเอ็ดจ้าปลาคาร์ฟมาอีกแล้ว ต้นที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ปลาคาร์ฟใบกลมมาอีกแล้ว สวยๆเลย ต้นที่ยี่สิบสอง นี่มีสามต้นเนาะ ดูดูดู ไปเลี้ยงฟอร์มกอเนาะ สามต้น ในหนึ่งกระถางจ้า สวยๆเลย ต้นที่ยี่สิบสามจ้า สองต้นในหนึ่งกระถางเนาะนี่ดูดูต้นนี้ ดูขอบขอบป้ายเนาะดูขอบเปิดเนาะ แล้วก็มาดูต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่เนาะ ต้นที่ยี่สิบสามจ้า สวยๆเลยสองต้นในหนึ่งกระถาง ต้นที่ยี่สิบสี่โอ้ยต้นนี้ ใหญ่แล้วสวยมากเลยสวยได้ใจเลยต้นนี้เนาะต้นที่ยี่สิบสี่จ้า สวยมากเลย นี่ต้นที่ยี่สิบห้าจ้า สวยๆเลย ดูต้นนี้เนาะตัวนี้จะเป็นต้นใหญ่เนาะแล้วก็มีต้นเล็กอยู่ข้างๆเนาะสองต้นในหนึ่งกระถางจ้า นี่กลมเนาะ ใบกลมดิกเลย สวยๆ ต้นที่ยี่สิบห้าต้นสุดท้ายของ อี พี นี้เนาะเจ็ดสิบบาทจ้าสามต้นสองร้อยเนาะ สวยๆเลยจ้า จ้า นี่ก็เป็นทั้งหมดเนาะของ อี พี นี้ทั้งหมดมี ยี่สิบห้า ต้นเนาะสวยๆเลย แม่คนมือบอนคัดมาโดยเฉพาะเลย ในราคา เจ็ดสิบ บาทเนาะ ไม่ผิดหวังแน่สำหรับ เอฟ ซี โอ้แมวเนาะแมว อยากออกกล้องจังเลย ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า เนาะ ในราคา เจ็ดสิบ บาท สามต้น สองร้อย นะจ๊ะ ทางบ้านสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักแบบหยาบเนาะ หมักธรรมชาติเนาะ แล้วก็แบบบดละเอียดเนาะ ใครสนใจก็สั่งได้จ้ะ เดี๋ยวราคาก็จะขึ้นเอาไว้เหมือนเดิมเนาะ ก่อนจะก่อนที่จะไปก็ฝากด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ของเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ต้องมีสวัสดี